สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนในหัวข้อเรื่องคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะมีองค์ประกอบพื้นฐานนะคะ เป็นธาตุทั้งหมด สาม ชนิด ก็คือธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจนนะคะ ซึ่งสูตรเนี่ยองค์ประกอบของธาตุเนี่ยจะเหมือนกับองค์ประกอบของไขมันเลยนะคะ ก็คือเป็นธาตุเดียวกัน แต่ว่าหลักการสังเกตของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะมีสูตรเคมีที่เป็นอัตราส่วนของไฮโดรเจนนะคะ ต่อออกซิเจนเนี่ยจะเป็นอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง เสมอ อย่างเช่นโครงสร้างที่นักเรียนพบในน้ำตาลกลูโคสนะคะ น้ำตาลกลูโคสเนี่ยจะมีสูตรเคมีเป็น ซี หก เอช สิบสอง โอ หก นะคะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนของไฮโดรเจนต่อออกซิเจนเนี่ยจะเป็น สิบสองต่อหก นะคะ ซึ่งอัตราส่วนอย่างต่ำก็คือเป็น สองต่อหนึ่ง นั่นเอง อันนี้ก็คือหลักการสังเกตสูตรเคมีของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ทีนี้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญนะคะ ก็คือให้พลังงานทั้งหมด สี่ กิโลแคลอรี่นะคะ ต่ออาหาร หนึ่ง กรัมนะคะ ทีนี้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะพบในกลุ่มสารที่เป็นข้าวแป้งแล้วก็น้ำตาลนะคะ ทีนี้หลักของคาร์โบไฮเดรตเมื่อย่อยเนี่ยจะได้น้ำตาลกลูโคสนะคะ เข้าสู่กระแสเลือด ก็คือเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของร่างกายนั่นเองนะคะ จากสูตรเคมี เออ จากสูตรโครงสร้างที่ให้มานะคะ ก็คือเป็นโครงสร้างของแป้งนะคะ ซึ่งแป้งเนี่ยเราจะจัดว่าเป็นสารกลุ่มที่เรียกว่าพอลีแซคคาไรด์นะคะ พอลีเนี่ยแปลว่าสารกลุ่มที่มีขนาดใหญ่นะคะ ส่วนคำว่าแซคคาไรด์เนี่ยก็คือแปลว่าน้ำตาล เพราะฉะนั้นจะแปลได้อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลโมเลกุลขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเราจะเรียกโครงสร้างลักษณะแบบนี้ว่าเป็นพอลิเมอร์นะคะค่ะ ทีนี้สารกลุ่มของแป้งนะคะ ทีนี้ในแต่ละรูปเนี่ยก็คือลักษณะเป็นเหมือนรูปหกเหลี่ยมนะคะ มาต่อกันนะคะ เราจะเรียกสารกลุ่มนี้ว่าเป็นกลูโคสนะคะ ถ้านักเรียนจำลองรูปง่ายๆนะ ก็คือเหมือนกับแป้งเนี่ยรูปทรงเป็นแบบทรงกลมนะคะ เป็นลูกปัดมาร้อยต่อกันนะคะ ส่วนของน้ำตาลกลูโคสเนี่ยก็คือเกิดจากส่วนของวงกลมๆนั่นเองในแต่ละวงมาต่อกันนะ ซึ่งกลูโคสเนี่ยเราจะเรียกว่ากลุ่มที่เป็นมอนอแซคคาไรด์นะคะ แซคคาไรด์ก็คือเหมือนเดิมแปลว่าน้ำตาลนะ มอนอแปลว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะแปลว่าเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ เรียกโครงสร้างลักษณะเหล่านี้นะคะว่าเป็นกลุ่มสารที่เป็นมอนอเมอร์นะคะ ก็คือเป็นองค์ประกอบชนิดหนึ่งที่อยู่ในพอลิเมอร์นั่นเองนะคะ ทีนี้การที่เราได้รับคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็คือจากการบริโภคแป้งนะคะ การที่จะย่อยจนกระทั่งได้ส่วนของกลูโคสเนี่ยจะค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นในกรณีที่นักเรียนออกกำลังกายอย่างหนัก หรือว่ามีอาการท้องเสีย ก็จะมีอาการอ่อนเพลียนะคะ ก็จะมีการดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่นะคะ ที่มีส่วนผสมของกลูโคส เพื่อให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยกลับสู่ปกติได้เร็วนะคะ กว่าการที่นักเรียนบริโภคแป้ง ซึ่งใช้เวลาในการย่อยนานกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้จากสูตรของ รูปสองรูปนะคะ ก็คือพูดถึง รูปซ้ายเนี่ยเป็นรูปของสายไหมนะคะ เกิดจากเป็นน้ำตาลซูโครสนะคะ น้ำตาลซูโครสเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นน้ำตาลทรายนะคะ เกิดจากส่วนของสารที่เราเรียกว่าไดแซคคาไรด์นะคะ ไดแปลว่าคู่ อันนี้เรียกว่าเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่นะคะ เกิดจากน้ำตาลสองชนิดผสมกันก็คือน้ำตาลกลูโคสกับน้ำตาลฟรุกโตสนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ให้ความหวาน อ่ะ ก็คือจะทำให้น้ำตาลทรายเนี่ยมีรสหวานนะคะ ทีนี้สมบัติพื้นฐานของสายไหมเนี่ยก็คือมีความสามารถในการละลายน้ำได้ดี แต่ว่าทนต่อแรงดึงหรือว่าการฉีกขาดได้น้อยนะคะ ทีนี้รูปทางด้านขวาเนี่ยก็คือเป็นรูปของเซลลูโลสนะคะ ก็คือเซลลูโลสเนี่ยเกิดจากสารส่วนที่เป็นพอลิเมอร์นะคะ หรือว่ากลุ่มสารที่เป็นพอลีแซคคาไรด์ก็คือน้ำตาลโมเลกุลขนาดใหญ่นั่นเอง ทีนี้น้ำตาลโมเลกุลขนาดใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของ กลูโคสนะมาต่อกันนะคะ ซึ่งสมบัติของมันเนี่ยก็คือจะไม่ละลายน้ำนะตรงข้ามกับสายไหม แต่ว่ามีความสามารถในการทนต่อแรงดึงได้มากกว่านะคะ อันนี้ก็คือเป็นสมบัติของสำลีนั่นเอง ทีนี้ส่วนของกลูโคสนะคะ เราจะพบได้ในไหนบ้างก็คือเป็นเส้นใยที่ให้ความแข็งแรงกับ ผนังเซลล์ของพืชนะคะ เกิดจากส่วนของกลูโคสมาต่อกัน เช่นเดียวกับของแป้งเลย แต่ว่าของกลูของเซลลูโลสเนี่ยจะเป็นลักษณะการจัดเรียงของกลูโคสที่มีความแข็งแรงแล้วก็ซับซ้อนมากกว่านะ เพราะฉะนั้นในร่างกายของมนุษย์เนี่ยก็เลยไม่สามารถย่อยได้ จะย่อยได้ในกลุ่มของวัวกระบือม้านะคะ ก็คือเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนั่นเองนะคะ ประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยก็คือ ช่วยในการเป็นกากอาหารนะ ช่วยในการขับถ่ายนะคะ นอกจากนี้เรายังนำกลูเซลลูโลสเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการทำกระดาษเส้นใยฝ้ายแล้วก็ไม้แปรรูปได้อีกด้วยนะคะ ทีนี้ กลุ่มของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยที่ได้พูดถึงไปนะคะ สรุปคร่าวๆเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ชนิด ก็คือกลุ่มของมอนอแซคคาไรด์ มอนอแซคคาไรด์เนี่ยก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ อันนี้เกิดจาก น้ำตาล สาม ชนิด อ่า ก็คือเกิดจากน้ำตาลกลูโคสนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของร่างกายนะ ฟรุกโตส ฟรุกโตสก็คือเป็นส่วนของน้ำตาลที่มีความหวานที่สุดนะคะ ก็คือพบในผลไม้รสหวานต่างๆ หรือว่าน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็กาแลคโตสเนี่ยเป็นน้ำตาลที่มีความหวานน้อยนะ ก็คือพบได้ในพวกนมนะคะ อย่างเช่นนมจืด ทีนี้ส่วนของไดแซคคาไรด์ ไดแซคคาไรด์เนี่ยเราแปลว่าเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ โมเลกุลคู่เนี่ยก็คือเกิดจากเดี่ยวสองชนิดมาผสมกัน ทีนี้องค์ประกอบพื้นฐานนี่ก็คือเกิดจากส่วนของกลูโคสเหมือนกันหมดเลย อ่าแต่ว่าจะต่างกันที่ น้ำตาลตัวหลังนะที่มาจับกัน โดยข้าวมอลต์หรือว่ามอลโทสนะจะพบได้ในข้าวมอลต์เนี่ยจะเกิดจากกลูโคสกับกลูโคสจับกันอ่าส่วนของซูโครสหรือว่าน้ำตาลทรายเมื่อกี้ก็คืออย่างเช่นรูปสายไหม ก็คือเกิดจากกลูโคสกับฟรุกโตสมาจับกันนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายแลคโตสเนี่ยเกิดจากกลูโคสจับกับกาแลคโตสนะคะ ก็คือพบได้ในพวกนมนะอ่าทีนี้ชนิดสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มของพอลีแซคคาไรด์พอลีแซคคาไรด์คือน้ำตาลขนาดใหญ่ หรือเราเรียกว่ากลุ่มคาร์โบไฮเดรต ขนาดใหญ่นะคะ ก็คือจะมีค่อนข้าง ลักษณะโครงสร้างที่ค่อนข้างซับซ้อน ที่ซับซ้อนนะคะ ก็จะมีส่วนของแป้งกับเซลลูโลสนะคะ แป้งก็คือที่เราบริโภคข้าวนั่นเอง แล้วก็กลุ่มของเซลลูโลสที่พบในผนังเซลล์พืชอ่ะแล้วส่วนที่อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือในรูปของไกลโคเจนนะคะ ไกลโคเจนก็คือแป้งที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย แต่ร่างกายเราใช้ไม่หมดจะถูกสะสมไว้ที่ตับแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องคาร์โบไฮเดรตนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยก็คือสามารถสอบถามได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ